วันนี้ในที่ประชุมครม.จะเสนออะไร จะเสนอขออนุมัติอะไรบ้างครับ วันนี้วันนี้
อืม
วันนี้มีเรื่องคนละครึ่ง plus เลยครับ คืออย่างที่ผมพี่ดนัยพูดกับพี่รัฐพูดแต่ตอนต้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สี่สี่เดือนเนี่ยแม้มันจะเป็นเวลาไม่นาน แต่คิดว่าเราทำได้ คิดว่าทุกสัปดาห์เนี่ยจะมีเรื่องต่างๆในห้าเสาหลักออกมา
ครับ
วันนี้เป็นเรื่องของคนละครึ่ง
อืม
plus ซึ่งต่อจากอาทิตย์ที่แล้วที่เราทำเรื่องบัตรสวัสดิการที่เติมเงินเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องคนละครึ่ง plus นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เข้าครม.ก็ขออนุมัติโครงการทั้งหมดนะครับก็วันนี้ก็จะไปเล่าให้ครม.ทราบว่าคนละครึ่ง
ครับ ครับ
plus เนี่ยรายละเอียดมีอย่างไรบ้าง
ครับ
ที่เรา plus เนี่ยอย่างที่คงเห็นข่าวกันอยู่แล้ว มันแตกต่างจากอันเดิมที่เป็นคนละครึ่งธรรมดาก็คือมันมีเพิ่ม
ครับ
plus เข้าไปเรื่องก็คือหนึ่งคนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ย
ระบบภาษี ค่ะ
ครับ
เขาจะได้มากกว่าคนที่
ครับ
ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีอันนี้เพื่อจูงใจคนที่คนที่อยู่ในระบบภาษีครับเขาจะรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นการส่งสัญญาณเรื่องวินัยทางการคลังด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เขาจะได้ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับถ้าคนไม่ไม่ได้อยู่ระบบภาษีก็ได้ สองพัน บาทนะครับ
โอเค
ค่ะ
แล้วก็ plus ที่สองก็คือเขาสามารถคนละครึ่งก็คือรัฐสมทบ สองร้อยเขา เขาสมทบสองร้อยบาทต่อวันสูงสุดนะครับ
ครับ
ก็
อ๋อ ที่ใช้จ่าย
อันนี้ก็ช่วยลดค่าครองชีพเขา
ค่ะ
แล้วก็สามก็คือร้านค้าต่างๆเนี่ยเราให้ร้านค้ารายเล็กรายย่อยเราไม่ต้องการให้ต้องบอกงบประมาณมันจำกัดนะครับไม่ได้ให้ไปอยู่รายใหญ่เช่นร้านร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดในซอยทั้งหลายนะครับแต่
ครับ ครับ
เราก็ฟังว่ามีผู้ประกอบการเขาบอกอ้าวเขาก็เป็นนิติบุคคลระดับไมโคร เอส เอ็ม อี ทำไมเขาไม่ได้ล่ะทำไมเฉพาะให้พ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียวอันนี้เราก็จะเพิ่มให้ร้านที่เขาเป็นนิติบุคคลรายย่อยด้วยอันนี้ก็ให้เข้าได้ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ได้ช่วยอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของอันนี้ กระตุ้นสั้นใช่ไหมครับ
ครับ
กระจายตัวเรียบร้อยให้ไปทั่วประเทศแล้วได้ผลยาวคือ ผมจะทำเน้นเรื่อง reskill เพิ่มทักษะให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ครับ
อ๋อ
เพิ่มทักษะให้พ่อค้าแม่ค้าเช่นพ่อค้าแม่ค้าพวกนี้จริงๆก็ใช้โซเชียลมีเดียกันอยู่แล้วครับดู TikTok ดูอะไรก็แล้วแต่ Facebook แต่ว่าทักษะในการขายของเขาเนี่ยที่จะขายออนไลน์เพราะเราไปจับมือกับแพลตฟอร์มเหมือนกันทำยังไงให้เขาขายเก่งขึ้นการที่
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
เขาขายของได้เฉพาะในตลาดเขาเนี่ยหรือมันสามารถที่จะทำคอนเทนต์ออนไลน์ขายของบนออนไลน์ได้อันนี้ก็จับมือกับทั้งกรุงไทยและและก็แพลตฟอร์มต่างๆและอันที่สองก็คือเรื่องลดต้นทุนเขาคือเราจะมีใช้ระบบดิจิทัลมาลดต้นทุนก็คือทำบัญชีให้เลย
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่ดนัย
ครับ
คุณรัฐเคยใช้แบงค์เนี่ยบางทีแบงค์สรุปให้เลยเดือนหนึ่งคุณใช้จ่ายอะไรไปบ้างต้นทุนคุณเท่าไหร่คุณไปกินเยอะคุณไปดื่มเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้จะเห็นบัญชีตัวเองนะครับเพื่อให้ถามว่าเพื่ออะไร
ครับ
ให้แพลตฟอร์มเนี่ยไปจับมือกับธนาคารและธนาคารจะได้มาปล่อยสินเชื่อแทนต้องไปกู้นอกระบบเขาบอกว่าถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยเขา
ครับ
อืม
พร้อมจะเป็นระดับให้สินเชื่อรายย่อยเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอันสุดท้ายคือเอาเทคโนโลยีมาใช้ใครอยากเรียนเรื่อง
ค่ะ
ครับ
เอ ไอ เรื่องอะไรทั้งหลายระหว่างที่พักอยู่เนี่ยไปไปอบรมตรงนี้ได้
อ๋อ
อันนี้ก็คือการเพิ่มทักษะให้ให้คนตัวเล็กตัวน้อยนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับเราถึงเรื่อง
โอเค ครับ ครับ
plus เรื่องคนละครึ่ง plus คือ plus เรื่อง reskill
โอ้อันนี้สำคัญ
เพิ่มทักษะ
ค่ะ
ครับ
อ้าว
คือตรงนี้มันจะช่วยทำให้
ครับ
กระตุ้นสั้น
อยู่ยาวใช่ไหมคะ
นะครับ
อืม
ได้ผลยาวด้วยครับ
ได้ผลระยะ
แล้วก็กระจาย
โอเค
ยาว
ตัวไปทั่วประเทศครับ
ครับครับกราบขอบพระคุณมากครับดรเอกเห็นท่านนายกรออยู่
ค่ะ อ่ะ ครบถ้วน
ครับครับใช่ครับ
กราบขอบพระคุณมากครับท่านรองนายกครับ
ครับผม ครับครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะ ท่านรองนายกเอกนิตินิติธรรมภาสนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดแบบครบจบเลยตามคอนเซ็ปต์ อืม
จริงๆนะ
อืม
ดรเอกครั้งแรกก็บอกว่ามีแค่สิบนาทีนะ เพราะนายกอนุทินรอหารือบางเรื่องอยู่ ที่ไหนได้ ดรเอกลากไปครึ่งชั่วโมงเต็มๆเราปล่อยเลย
เพราะว่ามันมีความสำคัญในการที่จะต้องอธิบายด้วย
มีความเชื่อมโยงกันทุกเรื่อง